ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาเราจะเทรดเนี่ยเราจะต้องศึกษาเยอะมากครับในเรื่องของแท่งเทียน trend line แนวรับแนวต้าน indicator ต่างๆเนี่ยซึ่งในตลาดนี้เนี่ยมันมีเยอะมากเป็นหลายร้อย indicator เลยนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะผมให้มันดูปุ๊บแล้วรู้เลยว่า ตรงนี้เนี่ยควรกดขึ้น ตรงนี้เนี่ยควรกดลง ดังนั้นเนี่ยรู้แค่ 3 อย่างนี้เนี่ยเทรดอย่างมือโปรเลยครับ บอกเลยว่า 3 อย่างที่ผมบอกในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการเทรด และที่สำคัญเนี่ยใช้ได้กับทุกโบรกเกอร์เลยนะครับ และที่ดีไปมากกว่านั้นครับ ใครที่อยู่ในตลาดนี้อยู่แล้วเนี่ยเอาเทคนิคตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดทำกำไรต่อได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับผมใครเพิ่งมาในตลาดนี้ใหม่ๆนะครับผมเพิ่งเข้ามาในตลาดนี้แรกๆเลย ก็ดูคลิปนี้ได้อย่างเช่นกันครับ สามารถเอาคลิปนี้เนี่ยไปฝึกแล้วก็ไปลองเทรดได้เลย บอกเลยว่าแม่นยำครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเทรดเนี่ย ถ้าใครเข้ามาเปิดดูคลิปนี้คลิปแรกหรือกำลังจะศึกษาในเรื่องของการเทรดเนี่ยแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับผมก็สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะถ้าเป็น PC เนี่ยมันก็จะให้เราใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน แต่ถ้าเป็นทางมือถือเนี่ยเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดแอปนะครับผมแล้วก็ใส่อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ลองเทรดได้เลย มีเงินทดลองให้ 10,000 เหรียญนะครับผมก็สามารถไปลองเทรดกันก่อน และที่สำคัญนะผมการฝากเงินเนี่ยก็ง่ายมากมีทุกธนาคารไทยเลยนะครับผมก่อนที่จะฝากเงินเนี่ยลองศึกษาการเทรดให้ดีก่อนนะครับผมแล้วค่อยฝากเงินเข้าไปนะครับผมไปดูเทคนิคการเทรดกันเลยครับ3อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปไปเนี่ยก็คือมีอะไรบ้างนะผมมาดูตรงนี้เลย ข้อแรกเนี่ยคือเราต้องมีการจัดการเงินครับทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเทรดไม่ว่าจะเทรดหุ้นเทรด forex เทรด binary เนี่ยทุกคนก็ต้องมีการจัดการเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ 3 การจัดการเงินเนาะว่ามันเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับผมและมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะต่อไปก็คือเทคนิคการเทรดเทคนิคการเทรดในวันนี้เนี่ยผมจะสอนแบบรวบรัดเลยครับก็คือดูปุ๊บแล้วรู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยควรกดขึ้น ตรงนี้เนี่ยควรกดลง ตรงนี้เนี่ยไม่ควรเข้าแบบไหนเป็นยังไงรอติดตามดูได้เลยครับข้อที่ 3 ก็คือฝึกรอจุดเข้าเทรดตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าการฝึกรอจุดเข้าเนี่ย ควรรอยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ทุกข้อเลยนะครับ มาก็ผมมาเริ่มที่การจัดการเงินกันเลยเนาะการจัดการเงินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบมากในตลาดนี้เนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้3แบบที่นิยมใช้กันมากที่สุดเนาะ อันดับแรกก็คือเทรดไม้ละเท่าๆกันนะครับอย่างเช่นคุณมีพอร์ตอยู่100เหรียญใช่ไหมครับคุณเทรดไม้ละ1เหรียญไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมแต่ win rate เนี่ยคุณต้องมากกว่า 50% ขึ้นไป นะครับผมข้อดีก็คือได้ฝึกฝนนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือคุณต้องมี win rate มากกว่า 50% ขึ้นไปประมาณนี้ ต่อไปก็ผมการเทรดแบบชนะแล้วทบหรือแบบ winning martingale นั่นเองเนาะการเทรดแบบนี้เนี่ยก็นิยมเหมือนกันนะครับผมก็คือไม้แรกเนี่ยเราจะลงที่5เหรียญใช่ไหมครับ ถ้าเราชนะเนี่ยตอนนั้นกราฟอาจจะอยู่ที่ 86% แต่เราชนะเราอาจจะได้ประมาณ 4.3 เหรียญใช่ไหมครับ ไม้ที่2เราก็เอา5บวกกับ 9.3 ไม้ถัดไปเราก็จะลง 9.3 เหรียญเนาะ ถ้าเราชนะไม้ที่3เนี่ยเราจะลงกำไรเลยก็ได้ 17.2 เหรียญเลยก็ได้ครับผมประมาณนี้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะทบแค่ 3 ไม้เท่านั้นเนาะหรือ 2 ไม้ก็กำลังดีนะครับผม ข้อดีเนี่ยถ้าเราเทรดได้ 1 เซตนะครับผม1เซตก็คือเทรดได้ 3 ไม้นั่นเองเนาะชนะ 3 ไม้ติด ก็จะได้กำไรเท่าตัวเลยนะครับผมหรือมากกว่าเท่าตัวนั่นเอง แต่ถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็จะแพ้ที่ 5 เหรียญเท่านั้นนะครับผม แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือว่า win rate เนี่ยก็ต้องเยอะเช่นกันครับผมมากกว่า 50%ขึ้นไป 60%ได้ยิ่งดีครับผมประมาณนี้ อันสุดท้ายก็คือแพ้แล้วทบ แพ้แล้วทบเนี่ยผมเห็นมาเยอะมากเลยในตลาดนี้เนาะทุกคนเนี่ยอาจจะใช้กันบ่อยเลยนะครับ ก็คือแพ้แล้วแล้วก็ทบไปเรื่อยๆนะครับผม แต่การทบของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่การทบแบบปลอดภัยเนี่ยลองมาดูตรงนี้เลยครับ ไม้ที่1เนี่ยถ้าเราแพ้ 5 เหรียญใช่ไหมครับผม เราก็จะทบไม้ที่ 2 เป็น 10 เหรียญ แต่อันนี้เนี่ยเราจะทบแค่ 7 เหรียญก็พอ ก็คือเราจะเอาแค่ทุนคืน แล้วก็บวกกำไรเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็เทรดที่ 7 เหรียญ แต่ถ้าไม้ที่ 2 เราแพ้อีกนะครับผม ก็รวมกันแพ้ไป 12 เหรียญ เราก็ควรลงที่ประมาณ 20 กว่าเหรียญใช่ไหมครับ แต่ไม้ที่ 3 เราลงแค่ 15 เหรียญก็พอ คือเราจะเอาทุนคืนบวกกำไรเล็กน้อยเท่านั้นครับ การทบแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับผม โอเค ทั้ง3อย่างนี้เนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะผมว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับอันไหนมากที่สุด ถ้าคุณลองเทรดแล้วเฮ้ยเราชนะมาก เรามี win rate เยอะ เราก็เทรดแบบ 1 แบบ 2 ก็ได้ แต่ถ้าเราเฮ้ย win rate เราไม่ค่อยดีเลยนะครับผม win rate เราก็ประมาณ 50 50 นิดๆเนี่ยเราก็เทรดแบบแพ้แล้วทบก็ได้ แต่ก็ควรมี limit นะครับผมไม่ใช่ว่าแพ้แล้วทบจะทบไปเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ยอาจจะล้างพอร์ตได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูเทคนิคการเทรดกันต่อเลยดีกว่า วิธีการตั้งค่ากราฟก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีเข้าไปที่ตั้งค่าตรงแท่งเทียนนะครับผมแล้วก็ time frame 1นาทีแล้วก็เข้าไปที่ตัวชี้วัดครับแล้วก็เข้าไปที่ moving average ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นค่า 5 ก็จะได้ตามนี้เลยครับ มาก็ผมมาดูวิธีการเทรดกันเลยว่าเทรดยังไงไม่ต้องจำนะผมอาจจะต้องจำบ้างแต่จำไม่ต้องเยอะนะครับมาอันดับแรกเนี่ยถ้าทุกคนตั้งค่ากราฟตามผมหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียน time frame 1นาทีแล้วก็ SMA 5 ตามนี้เนาะ เรามาดูตรงนี้เลย ทุกคนน่าจะรู้จักเทรนขึ้นเทรนลงใช่ไหมครับเทรนขึ้นเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นมือใหม่มาดูตรงนี้ได้เลยเทรนขึ้นก็คือกราฟเนี่ยจะพุ่งขึ้นไป ทะแยงขึ้นไปนะครับผมแล้วก็แท่งเขียวเนี่ยจะมีเยอะกว่าแท่งแดง จำไว้แค่นี้ ส่วนเทรนลงเนี่ยก็กราฟเนี่ยกราฟจะเป็นลักษณะคือลงมา ง่ายๆแค่นี้เลย แท่งแดงเนี่ยจะมีมากกว่าแท่งเขียว แล้วจะเข้าเทรดตอนไหนล่ะมา จะเข้าเทรดตอนที่กราฟเนี่ยอยู่บนเส้น SMA 5 ในกรณีที่เป็นเทรนขึ้น เมื่อกราฟอยู่บนเส้น SMA 5 แล้วนะครับผมสังเกตว่ากราฟเนี่ยจะมีอยู่บนเส้นกับล่างเส้นใช่ไหม ถ้ากราฟอยู่บนเส้นแล้วเราก็ควรรอเส้น SMA 5 เนี่ยโค้งขึ้นตาม แค่นี้เลย กราฟอยู่บนเส้น เส้นโค้งขึ้นตาม กดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ มาดูตัวนี้ครับเทรนลงกันบ้าง เทรนลงก็คือเป็นเทรนลงแท่งแดงมากกว่าแท่งเขียวใช่ไหม แล้วก็กราฟเนี่ยอยู่ล่างเส้น เมื่อกราฟอยู่ล่างเส้นแล้วรอเส้น SMA โค้งลง แล้วเราก็สามารถกดลงได้เลย แค่นี้ครับผมไม่ได้ยากเลยเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมตรงนี้มาให้นิดนึง ให้ทุกคนเนี่ยได้เอาไปใช้เนาะ เทรนขึ้นนะครับผม เราจะกดขึ้นเนาะ เราควรรอแท่งเขียวเนี่ย1 ถึง 2แท่ง ให้มันอยู่บนเส้นก่อน แล้วเราก็กดขึ้นได้เลย อ่ะมาดูเทรนลงกันบ้าง เทรนลงเราควรรอแท่งแดงก่อนปุ๊บ1แท่ง แล้วก็อยู่ใต้เส้น แล้วเส้นโค้งลงก็สามารถกดลงได้เลย ประมาณนี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะผม เทรนขึ้นเนี่ยให้เทรดขึ้นเท่านั้น เทรนลงให้เทรดลงเท่านั้น แต่ก็ควรรอจังหวะนิดนึงนะผมรอจังหวะที่กราฟเนี่ยอยู่บนเส้น ตรงนี้ก็กราฟอยู่ใต้เส้น ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างการเทรดให้ดู ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวตัวอย่างการเทรดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอให้แล้วก็เขียนเป็นช็อตๆให้นะผมว่าผมเข้าเพราะอะไรนะครับผมไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับผมในการเทรดของผมเนาะก็ให้ดูเพียงคร่าวๆเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับผมแต่ถ้าใครอยากดูลึกมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปดูในช่องของเราได้เลยเนาะมีกว่า500คลิปเลยนะครับ ก็สรุปวันนี้ก็คือเทรนขึ้นนะครับผมเราควรรอเส้น SMA โค้งขึ้นตามแล้วก็รอกราฟอยู่บนเส้นแล้วก็หาจังหวะกดขึ้นได้เลย เทรนลงเนี่ยเราก็ต้องรอกราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้นนะครับผมแล้วก็รอเส้น SMA 5 โค้งลงแล้วก็กดลงได้เลยประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากดูลึกกว่านี้แนะนำให้ไปดูในช่องมีเพียบเลยนะผมหรือดู playlist SMA 5 ก็ได้เนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากจะเรียนลึกมากกว่านี้เนี่ย เรียนแบบทางลัดเลยนะครับผมก็จะมีคอร์สเรียน Number9 Option เนาะก็น่าจะมีอยู่ประมาณ2คอร์สนะครับผมลองไปสอบถามแอดมินได้เลยมีคอร์สราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลยนะครับผมตัวอย่างคอร์สเรียนเนี่ยก็จะเป็นเรียนแบบชั้น3เลเวลครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำทุก3เลเวลเลย แล้วก็มีหลากหลายร้อยนาทีมากครับผมรายละเอียดเนี่ยตามนี้เลยเนาะแล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยผ่านทั้ง3เลเวลแล้วเนี่ยก็จะเข้าอยู่ในกลุ่ม VIP Signal ครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะฝึกเทรดไปด้วยกันทุกๆวันเนาะประมาณ3ทุ่มถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักถามแอดมินก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะศึกษาด้วยตัวเองก็สามารถดูในช่อง YouTube ของเราได้เลยมีความรู้ฟรีๆให้อีกเพียบนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ